ตรุษจีนปี 54 มหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ เที่ยวงานที่ไหนไม่สนุก ต้องเที่ยวงานปิดทองประจำปี นมัสการองค์หลวงพ่อโสรชัย หลวงพ่อศิรามหาลาภ ณ วัดกำแพงใต้ ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี 3-5 กุมภาพันธ์ 2554 มหรสพเต็มบริเวณงาน ดนตรีภาพยนตร์ลิเก เปิดงาน 2 กุมภาพันธ์ เวลา 9 นาฬิกาทำพิธีเปิดงาน โดยผู้ใหญ่อำไพอ่อนละไม และคณะกรรมการร่วมจุดธูปสักการะองค์หลวงพ่อโสรชัย หลวงพ่อศิรามหาลาภ เวลา 17:30 น.พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เย็น สวดชัยปกรณ์และพุทธบารมี เพื่อความเป็นสิริมงคล กลางคืนชมภาพยนตร์ 3 กุมภาพันธ์ เวลา 7 นาฬิการ่วมพิธีตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์เวลา 9 นาฬิการ่วมพิธีรำถวายมือแก้บนองค์หลวงพ่อโสรชัย กลางวันชมลิเกคณะแก้วขวัญรุ่งเรือง กลางคืนชมรำวงย้อนยุคจากจังหวัดสุพรรณบุรี
โอดตีเลงเต่งตุ้มมาเต่งตุ้มไอ้หนุ่มกลุ่มเสีย จัง เมื่อแฟนสาวอยากดังแล้วก็ตามใจ ให้สุขสบายไม่ว่า แม้นวันใดกลับมา ที่รักเอาลูกมาฝากสักคน
ปะทะลิเกคณะแก้วขวัญรุ่งเรือง 4 กุมภาพันธ์ร่วมปิดทองและนมัสการองค์หลวงพ่อโสรชัย กลางคืนชมลิเกคณะแก้วขวัญรุ่งเรืองประทะรำวงย้อนยุคจากจังหวัดสุพรรณบุรี
พอถึงเทศกาลงานทำบุญและที่บ้านของเราเถิดเทิงกลองยาวสนุกเกลียวกราวหนักหนาแต่เข้าพรรษาจนถึงเวลาหมดสิ้นได้เวลาทอดกฐิน
5 กุมภาพันธ์ปิดท้ายงานชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำสิริพรอำไพพงษ์เต็มวง
เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา เลิกงานกลับมา อ่านทวนให้จำคำวอน เรียนรู้สู้งาน
พลาดไม่ได้ 3-5 กุมภาพันธ์ 2554 เที่ยวงานปิดทองประจำปีนมัสการองค์หลวงพ่อโสรชัยหลวงพ่อศิรามหาลาภ ณ วัดกำแพงใต้ ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เปิดจองร้านค้า 30 มกราคม ผู้ใหญ่อำไพอ่อนละไมรับประกันคุณภาพ
บ่เจตนาแย่งแฟนผู้ใด หากเขาทำไม อย่าทำซ้ำเติมน้ำตา ให้อายกลับไปหาครอบครัวน้องขอถอนตัวเรื่องผ่านมาฝากบอกพัญญา ว่าน้อง ขอโทษ